มือก็ชูป้ายเอ้า
ขึ้นหรือยัง
เขายังไม่ให้ขึ้นก็ต้องรอให้นักกีฬาขึ้นให้หมดก่อน
โอ้ยังเหลืออีก
พี่โสจะไปแล้วลูกพี่โสจะไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วพี่โสไปแล้วไม่ต้องไปมองไม่ต้องไปมอง
สวยแล้วสวยแล้วสวย
ไม่ต้องไปมอง
สวยแล้วสวยแล้วเร็วเร็วสวยแล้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 ว
โอ้ยแรงดี
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
เร็ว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 
ดีแล้วดีแล้วเร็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 วสวยเร็ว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 สวย
เดี๋ยวกลับตัวกลับตัวกลับตัวเร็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 ว ไม่ต้องไปมองไม่ต้องไปมอง
เร็วสวยเร็วเร็วเร็ว อะไรนะ
จะเริ่มหมดแรงในช่วงกลับตัว
ไม่เป็นไรแรงใจเชียร์เยอะ เร็วสวยเร็ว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  เร็วสวยแล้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 ว
พี่สัวเร็วเร็ว
ไปมองเขาอ่ะ สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว สวยแล้วบอกแล้ว สวยแล้ว เร็วสวยแล้วเร็วเร็วเร็วสวยแล้ว เร็ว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  ได้อยู่ได้อยู่ นกไม่โดนหลานเลยนก ไม่โดนหลาน เร็ว เร็วสวยแล้วเร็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 ว ไปไปเร็ว เร็ว เข้าให้มันได้เหรียญเร็วเข้าก่อนเข้า
มันดูว่า เข้าที่สองที่สาม กำลังนับอยู่ กำลังนับว่าใครเข้าแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเสียเซลล์
พอทางนี้เข้าแล้วก็มองไปทาง
สองนาทีสิบ
ใครเข้าก็จะใคร